วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน
ร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในรายการคุณค่าอารยธรรม โดยสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
โอ้ย มาละเว้ยมาละวาตีกลองสามชาสุรชัยจะร้องเพลงเอา
เพื่อนฉันเป็นลาว ตัวขาวน้อยมนมน ฐานะยากจนแต่เป็นคนน้ำใจไมตรี เนื้อตัวก็ใสสะอาดเขาผ่องผาดสง่าราศี น้ำใจยิ่งดูเข้าทีก็เพราะมีความหวังตั้งใจ น้ำโขงไม่เคยขวางกันน้ำจันไม่คดโกงใครน้ำใจสามัคคีเมื่อไรยกจอบยอมใจสัมพันธไมตรี
เอากลึบกระลึบกลึบน้ำคงไม่เคยขันความสัมพันธ์ น้ำจันไม่เคยแบ่งชาติชนใด มา ละเวยมาละวาตีกลองสามชาสุราชัยจะร้องต่อเสิร์ช
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ มาละเว้ยมาละวานะคะนางาคารวานสุรชัยจันทิมาธรและคุณแอดคาราบาวยืนยงโอภากุลค่ะ กับบทเพลงสุรชัยสามช่านะคะ เป็นประจำทำหน้าที่นี้นะทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงเศษๆนะคะนำคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการคุณค่าอารยธรรมค่ะ ดิฉันดวงใจพงศรีชมพูนะคะ ในนามของสถานอารยธรรมศึกษา โขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวรนำร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ จีน พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็ไทยค่ะ สลับสับเปลี่ยนนำเรื่องโน้นเรื่องนี้ของประเทศต่างๆ ในลุ่มน้ำโขง แล้วก็ลุ่มน้ำสารวินรวมไปถึงประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียนด้วยนะคะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะ เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงเศษๆทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะมน FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุออนไลน์ด้วยนะคะ www.nufmradio.com ค่ะ พบกันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2557 นะคะ ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 2 ปีมะเมียตามปฏิทินหลวงนะคะ แต่ยังเป็นปีมะเส็งถ้าเป็นปฏิทินโหราศาสตร์นะคะ ก็รออีกปลายเดือนมีนาถึงจะเปลี่ยนเป็นปีมะเมียค่ะ คุณผู้ฟังคะแหมวันนี้ต้องบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะวันนี้เป็นวันไหว้นะคะวันไหว้บรรพบุรุษไหว้เทพเจ้าของเหล่าคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนทั้งหลายนะถ้าใครมีอยู่แถวบ้านเนี่ย ประมาณตีสี่ตีห้าแล้วค่ะเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเสียงประทัดดังปึ้งปังปึ้งปังไปหมดเลยนะคะแล้วก็อีกไม่นานแป๊บๆสายๆเนาะแล้วค่ะจะมีเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างเชื้อสายจีนนะคะถือขนมมาบ้างผลไม้นะคะส้มชมพู่หัวหมูไก่นะคะเขาเรียกต้มจืดนะเส้นแกงร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขนมเทียนโอ้เต็มบ้านเลยค่ะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยค่ะเพราะที่บ้านเป็นคนไทยนะคะไทยแท้ 100% ก็เลยไม่ได้มีการไหว้เจ้าแต่ว่าได้กินอาหารของที่เขาไหว้ที่เขาจัดทำกันในวันตรุษจีนทุกปีเลยค่ะคุณผู้ฟังนะคะนี่เขาบอกว่า คือคุณแม่เคยเล่าให้ฟังบอกว่า คนจีนเนี่ยเขาจะถือว่ายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะจริงๆนะคะอย่างในอดีตเนี่ยแม่บอกว่าคนจีนที่เสื่อผืนหมอนใบเข้ามาในเวลาทำค้าขายล่องเรือไปเนี่ยนะคะวันตรุษจีนเนี่ยใกล้ๆหรือว่าช่วงเนี้ยเขาจะทำขนมจีนเตรียมไว้เป็นพันชิ้นเลยค่ะแจกรายทางเลยค่ะไปตรงไหนก็แจกขนมเทียนแจกขนมเทียนแจกขนมเทียนด้วยเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับมีมากกว่าที่เขาให้ไปไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่ ข้าวของเครื่องใช้นะคะแต่เป็นเรื่องของใจเรื่องของน้ำใจเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีให้กันนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้วันพุธที่ 19 มกราคมนี้เป็นวันจ่ายเนาะโอ้เห็นจับจ่ายกันแต่ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้อาจจะฝืดๆนิดนึงนะวันนี้วันไหว้และพรุ่งนี้วันตรุษจีนวันขึ้นปีใหม่ของจีนหรือว่าเป็นวันเที่ยววันถือนะคะวันตรุษจีนนะคะช่วงนี้ก็นะคะคนจีนเป็นช่วงเรียกว่าเป็นวันแห่งความสุขของคนจีนรวมไปถึงคนไทยด้วยนะ <laughs> อย่างตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกค่ะไม่ต้องไหว้ไม่ต้องทำไม่ต้องมีก็สามารถมีขนมนมเนยนะคะที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนไว้ให้รับประทานด้วยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเห็น น้ำปรุงกับพี่วินเขาก็ซิบมาเหมือนกันนะคะว่าเขามีข้อคิดวันตรุษจีนมาฝากกันในช่วงเกร็ดอารยธรรมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าเล่าช่วงที่2ของรายการก่อนค่ะวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินเนี่ยนะคะวันนี้เราจะนำดูว่าเป็นงานช้างอีกงานหนึ่งของทางสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินนะคะเราเตรียมจัดนิทรรศการศิลปะนานาชาติค่ะ กลางเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละค่ะซึ่งงานนี้เราไม่จัดคนเดียวนะไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมสภาศิลปกรรมไทยแห่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็หอศิลป์ LA Art Core ค่ะนิทรรศการศิลปะนานาชาติเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะได้ฟังในช่วงที่2ไม่ได้แค่มาจัดแสดงผลงานเท่านั้นนะคะยังมีอย่างอื่นด้วยมีอะไรรอฟังช่วงที่2ของรายการนะแต่วันตอนนี้เนี่ยช่วงแรกไปพบกับพี่วินและน้ำปรุงในช่วงเกร็ดอารยธรรมค่ะ
เกร็ดอารยธรรม ใส่เสื้อสีแดงสดใสต้อนรับวันตรุษจีนเหรอน้ำปรุง
ใช่พี่สวยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะพี่เป็นช่วงสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนอย่างน้ำปรุงไงคะแล้วสีแดงเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความรื่นเริงแล้วก็โชคลาภค่ะพี่วิน
เอ๊ะแต่ดูหน้าน้องปรุงไม่น่าเชื้อสายจีนนะ
จีนค่ะพี่ขา
อ้าวเหรอโอเคมองไปทางไหนก็เห็นแต่สีแดงเต็มไปหมดเลยเนาะทั้งธงแดงโคมไฟแดงประดับประดากันเต็มที่เลย
ใช่พี่คนจีนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าสีแดงสามารถขจัดผีสางหรือว่าสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะส่วนสีที่ไม่เป็นมงคลนะคะก็คือสีดำค่ะคนจีนเนี่ยเขาถือว่าสีดำเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับความตายแล้วก็นำความโชคร้ายมาให้ในการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจึงหลีกเลี่ยงสีดำอย่างเด็ดขาดเลยนะพี่วินโดยเฉพาะเมื่อต้องออกไปพบเพื่อนหรือว่าญาติค่ะห้ามใส่สีดำโดยเด็ดขาด
อ๋อก็คล้ายๆกับคนไทยนั่นแหละเนาะนอกจากนี้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนคนจีนยังมีภาษิตและความเชื่ออีกเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่แล้วจ้าอย่างเช่นนะคะพี่คนจีนสมัยโบราณเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเงินทองเล็กๆน้อยๆไม่จ่ายออกไปเงินก้อนใหญ่ก็จะไม่เข้ามาดังนั้นพี่ก็จะเห็นได้เยอะเลยว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยผู้คนจะออกไปใช้จ่ายเงินทองกันอย่างฟุ่มเฟือยเลยแหละเพราะเชื่อกันว่าเป็นการปลุกเทพเจ้าแห่งความเจริญรุ่งเรืองให้นำปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองมาให้ค่ะ
อ๋อมิน่าล่ะถึงได้จัดให้มีวันซื้อขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วพี่วินแม่ของน้ำปรุงนะคะพี่ก็จับจ่ายไปเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่านางจะซื้ออะไรกันนักกันหนานะพี่แถมอีกนิดนึงนะคะพี่วินยังมีภาษิตที่น้ำปรุงชอบมากเลยนั่นก็คือเขาบอกกันว่าความอับอายเลือนหายไปในตอนเช้าแต่หนี้สินยังคงอยู่วันแล้ววันเล่า สงสัยไหม
สงสัย
ภาษิตนี้นะคะเขาบอกว่าเขาสอนให้คนจีนที่มีหนี้สินเนี่ยชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนวันตรุษจีนซึ่งประเพณีดั้งเดิมของคนจีนเนี่ยเจ้าหนี้ทั้งหลายนะคะไม่สามารถทวงหนี้ได้เลยในช่วงวันขึ้นปีใหม่
โอ้โฮชอบเลยพี่อะวันเนี้ย
หนี้เยอะละสิพี่วิน
เออดีเหมือนกันเนาะเป็นการเตือนให้คนหมดหนี้หมดสินแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่หรอกนะพี่อย่างน้อยๆก็มีไว้เตือนใจค่ะพี่วินซินจียั่วอีซินนี่หัวชัยฮ่า
โอ้โฮเช่นกัน
เกร็ดอารยธรรม
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครกันเลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀，恭喜发大财！恭喜呀，恭喜发大财！สวัสดีให้มีความรัก ถ้าเหนื่อยก็พัก ไม่ต้องวุ่นวาย สวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจ ก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะ ถ้าหากอยากเจอ ก็เชิญเข้ามา ไม่ว่าใครไม่มีปัญหา ถ้าเกิดเข้ามา รับรองว่าเฮงเฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀，恭喜发大财！恭喜呀，恭喜发大财！สวัสดีให้มีตังค์ใช้ให้สุขสบายกันเลยทุกวัน สวัสดีให้มีสุขสันต์ถ้าหากเจอกันรับรองต้องเฮงเฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง过新年发大财，穿新衣，我戴新帽。过新年发大财，你见到我，我见到你，恭喜发财。ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀，恭喜发大财！恭喜呀，恭喜发大财！
เป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสาละวิน
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินค่ะ คุณผู้ฟังคะไม่ว่าจะเป็นวันไหนตรุษจีนปีใหม่นะคะ ขอให้คุณฟังเฮงเฮงเฮงทุกวันทุกปีทั้งปีเลยเนาะไม่ว่าจะวันไหนก็แล้วแต่ค่ะ ให้ชัยด้านอมาอวยพร ขออภัยค่ะชัยหน้าดอมาอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะกับบทเพลงเฮงเฮงเฮงค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 24 มกราคมเนี่ยนะคะ ทางสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินนะนำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วศินทร์ปัญญาวุฒิตระกูลเนี่ยผู้อำนวยการของเราและก็บุคลากรเนี่ยให้การต้อนรับคุณอัชราพรพงษ์ชวีนะคะผู้อำนวยการกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่มาประชุมมาดูสถานที่เตรียมจัดงานนิทรรศการศิลปะนานาชาติในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะเราร่วมกับหลายๆหน่วยงานค่ะสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินนะร่วมกับกองส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม สภาศิลปกรรมไทยแห่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็หอศิลป์ LA Art Core นะร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นค่ะนิทรรศการศิลปะนานาชาติมีทั้งการบรรยายเกี่ยวกับเทคนิคการสร้างสรรค์งานศิลปะรวมไปถึงการจัดแสดงผลงานกว่า 90 ชิ้นทีเดียวค่ะนะคะรายละเอียดของงานนี้เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันจากผู้อำนวยการกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกองส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณอัชราพรพงษ์ชวีค่ะ
นิทรรศการศิลปะนานาชาติไทยอเมริกันเนี่ยนะคะ เราก็จัดเป็นประจำทุก2ปี ปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 ที่เราร่วมมือกับสภาศิลปกรรมไทยโดยอาจารย์กมลทัศนาญชลี ศิลปินแห่งชาตินะคะ แล้วก็หอศิลป์ LA Art Core อเมริกา ก็ทางเราก็มีศิลปินแห่งชาติ ซึ่งจะจัดร่วมกับศิลปินนานาชาติเล่าให้ความเป็นมานิดนึงว่าทุกปีเนี่ยหอศิลป์ LA Art Core กับสภาศิลปกรรมไทยเขาจะทำงานร่วมกันทุกๆ2ปี โดยทางLA Art Core ก็จะคัดเลือกศิลปินนานาชาติประมาณ10กว่าท่านนะคะสำหรับปีนี้มีทั้งหมด 15 ท่าน มาแสดงร่วมกับศิลปินแห่งชาติของประเทศไทยที่นี่ทุก2ปีนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็คัดเลือกศิลปินแห่งชาติของเราไปจัดแสดงที่หอศิลป์ LA Art Core ซึ่งเมื่อ2ปีที่แล้วเราก็ส่งไป6ท่านศิลปินแห่งชาตินะคะ แล้วก็ปีนี้เราก็จะไปอีกหลังจากที่จัดกิจกรรมที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเดือนกุมภาที่มหาลัยมหานเรศวร เราก็จะเคลื่อนไปจัดที่สงขลาไปบรรยาย เป็นการบรรยายเลคเชอร์ แล้วก็ไปที่กระบี่เป็นการจัดเวิร์กช็อปแล้วก็เลคเชอร์เหมือนกัน แล้วก็กลับศิลปินต่างชาติก็จะกลับประเทศเขาเนี่ยประมาณวันที่ 25 กุมภาในขณะเดียวกันศิลปินของประเทศไทยเนี่ยก็เตรียมตัวเอางานของตัวเองเนี่ยไปแสดงที่หอศิลป์ LA Art Core เหมือนกันในเดือนเมษายน ซึ่งเรากำหนดว่าจะเปิดวันที่ 6 เมษายนที่ LA Art Core ค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างศิลปินไทยกับศิลปินนานาชาติ ทุกปีทุก 2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะให้เยาวชน ครูอาจารย์ของประเทศไทยเนี่ยค่ะ เปิดมุมมองทางด้านศิลปะแล้วก็เอาศิลปินนานาชาติกับศิลปินต่างชาติเนี่ยไปบรรยายจัดเวิร์กช็อปในต่างจังหวัดด้วยเพื่อจะได้เกิดประโยชน์มากยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อศิลปินเนี่ยจะได้ เด็กครูอาจารย์จะได้ เปิด มุมมองของตัวเองร่วมกับศิลปินต่างชาติมองงานของศิลปินแห่งชาติว่าเขาทำกันยังไงจะได้นำไปพัฒนาของตัวเองในขณะเดียวกันศิลปินต่างชาติก็จะได้รู้ว่าเมืองไทยเราก็มีศิลปินเยอะแยะนะที่มีฝีมือและสามารถที่จะเรียนรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันได้ ค่ะเด็กก็ได้ประโยชน์ด้วย จากการ โครงการนี้ซึ่งเด็กก็จะได้เห็นการทำงานจริงๆของศิลปินนานาชาติศิลปินแห่งชาติ ได้ใกล้ชิดได้พูดคุยประสบการณ์ร่วมกันก็คิดว่าโครงการนี้มันก็มีประโยชน์ต่อวงการศิลปะของประเทศไทยโครงการหนึ่งที่ดีโครงการหนึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็เลย ได้ร่วมมือกับ สภาศิลปกรรมไทยแล้วก็หอศิลป์ LA Art Core ซึ่งเป็นหอศิลป์ ที่สำคัญของอเมริกานะคะจัดกันมาทุกๆ2ปีค่ะ ปีนี้เนี่ยเราก็มาที่นเรศวรนะคะเอางานของศิลปินต่างชาติมาเนี่ยศิลปินมาทั้งหมด15ท่านน่ะแต่ละท่านก็นำงานของตัวเองมาเนี่ยคนละ3ชิ้นก็รวมกันแล้ว15ท่านก็ประมาณ75ชิ้น70กว่าชิ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ศิลปินแห่งชาติของประเทศไทย มีทั้งหมด9ท่าน ท่านก็มีงานของท่านมาประมาณ25ชิ้นรวมกัน เราก็จะมีพิธีเปิดในวันที่15กุมภาพันธ์นะคะ ในงานก็จะมีการบรรยายก่อนในส่วนภาคเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง สี่โมงครึ่ง เราก็จะมีบรรยายก่อนก็จะมีศิลปินแห่งชาติศิลปินนานาชาติขึ้นบรรยายให้ เรื่องประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานศิลปะค่ะให้ครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทางด้านศิลปะได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันแล้วก็ภาคบ่ายเราก็จะมีนิทรรศการเปิดมีพิธีเปิดนิทรรศการศิลปะนานาชาติก็จะมีงานของศิลปินนานาชาติกับศิลปินของประเทศไทยนะคะมาจัดอยู่ที่หอศิลป์ของมหาลัยนเรศวรแห่งนี้ค่ะจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะถ้าท่าน นักเรียนนักศึกษาหรือครูอาจารย์หรือใครที่สนใจในงานศิลปะนะคะก็เชิญชมได้ที่หอศิลป์มหาลัยนเรศวรนั่นนะคะค่ะ
ค่ะ พอจะพูดถึงชื่อผู้บรรยายได้ไหมคะตอนบรรยายช่วงเช้าอะค่ะว่าศิลปินจะมีใครบ้างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไม่แน่
ศิลปินที่ก็จะขึ้นทุกคนค่ะก็จะมีท่านอาจารย์ถวัลย์
อ๋อ
ดัชนี ดร.กมล ทัศนาญชลี ท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์เดชาวราชนอาจารย์นุนทิวัฒน์จันทนพลินแล้วก็ อาจารย์วิโชคศาสตราจารย์วิโชคมุกดามณีซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สาขาจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และก็สื่อผสมซึ่งงานผลงานที่มาแสดงก็จะมีงานอย่างนี้ค่ะมีงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์สื่อผสมค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะยังไงก็เตรียมตัวกันไว้นะผู้ที่ชอบงานศิลปะนะคะวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะบ่ายโมงเป็นต้นไปนะจนถึง 4 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นการบรรยายค่ะหลังจากนั้นจะมีพิธีเปิดในช่วงเย็นแล้วก็ชมผลงานของ ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินนานาชาตินะคะ98 ชิ้นค่ะที่จัดแสดงทั้งหมดนะคะนอกจากผลงานอย่างที่บอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยสำคัญมากเรื่องของการ บรรยายหรือการ present ผลงานของศิลปิน แต่ละท่านนะคะเห็นบอกว่าอาจจะขึ้นทุกท่านเลยก็ได้นะจำนวนทั้งสิ้น 25 คนนะคะศิลปินแห่งชาติเนี่ยมีจำนวน 9 ท่านด้วยกันนะคะคนแรกอันนี้แน่นอนค่ะดร.กมลชลีนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำค่ะอาจารย์ทวีรัชนีกรอาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญนะศาสตราจารย์เมธีนนทิวัฒน์จันทนพลินศาสตราจารย์เดชาวราชุนอาจารย์ธงชัยรักปทุมศาสตราจารย์วิโทมุกดามณีนะคะอันนี้ศิลปินแห่งชาติของเรา9คนนะคะแล้วก็จะมีศิลปินนานาชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกาอีก16คนค่ะ รวมบรรยายเทคนิคการสร้างสรรค์งานศิลป์แล้วก็จัดแสดงผลงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และสื่อผสมจำนวน 98 ชิ้นด้วยกันค่ะแม้วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำศิลปินสักท่านหนึ่งจริงก็พูดถึงท่านบ่อยนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของงานนี้นะคะแล้วก็เป็นครูของศิลปินทุกท่านเลยก็ว่าได้นะคะดร.กมลทัศนานชลีคุณผู้ฟังอาจารย์กมลที่เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2540 สาขาทัศนศิลป์นะคะจิตรกรรมและสื่อผสมค่ะ อาจารย์กมลนี่ถือเป็นศิลปินดีเด่นในด้านจิตรกรรมแล้วก็สื่อผสมร่วมสมัยของไทยนะคะได้รับการยกย่องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะด้วยผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในแนวทางสากลที่มีพื้นฐานจากศิลปะแบบประเพณีไทยในอดีตค่ะ มุ่งสู่สากลแต่ไม่ลืมความเป็นไทยนะสามารถผสมผสานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวแล้วก็ได้รับการยอมรับจากสากลด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะปัจจุบันนะคะอาจารย์กมลหรือว่าดร.กมลทัศนานชลีเนี่ยนะคะสอนหนังสือแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะในฐานะประธานสภาศิลปกรรมไทยแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะและท่านก็เดินทางไปมาระหว่างสหรัฐกับเมืองไทยอยู่บ่อยๆนะคะก็มาที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็หลายครั้งเหมือนกันในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์กมลยังสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมศิลปินไทยในการศึกษาแล้วก็หาประสบการณ์นะคะคือใครไปที่สหรัฐอเมริกาอยากจะ เรียกว่าอะไรอยากจะขวนขวายอยากจะศึกษางานศิลปะด้านไหนอาจารย์กมลก็ให้การสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะทั้งนี้เนี่ยอาจารย์กมลเป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคุณผู้ฟังมีผลงานจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สำคัญสำคัญหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาค่ะอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์แห่งเมืองลอสแอนเจลิสซานฟรานซิสโกแล้วก็ Weisman Art Museum ค่ะที่สำคัญค่ะอาจารย์กมลเป็นจิตรกรคนแรกของโลกเลยนะคะที่เขียนภาพบนพื้นทรายของทะเลทรายโมฮาวีที่แคลิฟอร์เนียค่ะยังไม่หมดค่ะยังเป็นคนไทยและคนเอเชียเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่ผลงานศิลปะเนี่ยถูกบันทึกไว้ใน Gardner's Art Through the Ages ค่ะหรือว่า หนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์โลกนะคะซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมผลงานศิลปะทั่วโลกค่ะทั้งก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันนะคะที่สำคัญทั้งโลกเนี่ยมีศิลปินได้รับการบันทึกไว้เพียง 30,000 คนเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปและอเมริกาค่ะน่าภูมิใจไหมคะว่าเรามีคนไทยแล้วก็คนเอเชียเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่ผลงานศิลปะถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์โลกเนี่ยค่ะประวัติศาสตร์ศิลป์โลกเราพูดให้จบเนาะเนี่ยค่ะ นี่ยกตัวอย่างแค่หนึ่งศิลปินหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะที่มาร่วมงานนิทรรศการศิลปะนานาชาติของเราค่ะ15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะใครฟังไม่ทันยังไงเนี่ยอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเข้ามาที่เว็บไซต์ของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เลยค่ะหรือว่าตอนนี้เนี่ย มาที่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะข่าวสัมมนานิทรรศการนะคะเราอัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะเข้าไปอ่านได้แล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้มีหมายเลขโทรศัพท์อะไรเรียบร้อยเลยนะคะก็มาเรียกว่ามาเรียนรู้ชื่นชมศึกษาผลงานศิลปะจากศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินนานาชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยกันนะในนิทรรศการศิลปะนานาชาติ 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะแหมแล้วก็ถ้าตอนนี้เนี่ยใครบอกว่า อยากจะเห็นผลงานอาจารย์กมลอาจารย์ถวัลย์อาจารย์เดชาอะไรทั้งหลายที่จะมาในงานศิลปะนานาชาติเนี่ยตอนนี้เรามีห้องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติจัดแสดงอยู่แล้วนะเป็นห้องถาวรเลยค่ะมีผลงานของเนี่ยอาจารย์กมลอาจารย์ถวัลย์อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์โอ้หลายๆท่านจัดแสดงอยู่แล้วนะคะจันทร์ถึงเสาร์มาชมได้นะคะนี้จัดแสดงอยู่แล้วจัดนานแล้วมาชมกันได้เลยนะคะมาซึมซับกันก่อนว่าผลงานของศิลปินแต่ละท่านเป็นยังไงเผื่อจะมีอะไรที่สอบถามอาจารย์เนาะหรือว่าจะถ่ายรูปไว้ให้มาอาจารย์มาเซ็นชื่อในวันงานได้เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะที่พิพิธภัณฑ์ผ้าของเรานะอันนี้ห้องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติอยู่ที่หอศิลป์อาคารวิสุทธิกษัตริย์นะคะส่วนพิพิธภัณฑ์ผ้าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับนิทรรศการเพลงเล่นไม่เลิกนะคะ ของเล่นมากมายหลายอย่างตั้งแต่อดีตรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอามาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะสนุกสนานค่ะใครมาเที่ยวนิทรรศการครั้งเนี้ยค่ะอาจจะได้ลองสวมหน้ากากได้จับตุ๊กตานะคะได้เล่นได้เรียนรู้กันนะคะมาชมกันได้วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรแต่ว่าเรายังมีห้องนิทรรศการหมุนเวียนแล้วก็นิทรรศการถาวรอื่นๆให้ได้เยี่ยมชมกันได้ไม่ใช่ว่าหมดพรุ่งนี้พูดไม่มาแล้วพิพิธภัณฑ์ผ้าไม่ได้เรายังจัดอยู่ <laughs> เรามีนิทรรศการอื่นๆนะคะหมุนเวียนแล้วก็ถาวรจัดแสดงอยู่เป็นประจำทั้งที่พิพิธภัณฑ์ผ้าอาคารอเนกประสงค์และหอศิลป์อาคารวิสุทธิกษัตริย์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะแล้วคราวหน้าพฤหัสบดีหน้าเราจะมี ความคืบหน้าเกี่ยวกับนิทรรศการศิลปะนานาชาติมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะเดี๋ยวจะอาจจะเก็บเรื่องราวของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เดชาอะไรอย่างเงี้ยนะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะวันนี้รายการคุณค่าอารยธรรมโดยดิฉันดวงใจพงศรีชมพูคงต้องนำรายการจากลากันไปแล้วเดี๋ยวพบกับมิตรรักเมืองเจริญนะคะดิฉันดวงใจพงศรีชมพูในนามของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรจะนำร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านกลับมาใหม่วันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ถึงเวลาของความสนุกอีกแล้วค่ะ สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอเชิญชม นิทรรศการเล่นไม่เลิก พบกับของเล่นสะท้อนเอกลักษณ์ตัวตนของประเทศต่างๆ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตุ๊กตาลูกดกมาโตรสกา ตุ๊กตาไม้เขียนลายที่มีรูปแบบศิลปะท้องถิ่นของประเทศรัสเซีย เท็ดดี้แบร์ ตุ๊กตาหมีที่มีชื่อตามชื่อเล่นของประธานาธิบดีธีโอดอร์ เท็ดดี้ รูสเวลต์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ทามากอตจิ สัตว์เลี้ยงดิจิทัลที่ใช้การสื่อสารด้วยภาพและเสียงประเทศญี่ปุ่น กันดั้ม หุ่นยนต์ต่อสู้ขนาดยักษ์จากซีรีส์แอนิเมชันยอดนิยมของญี่ปุ่น รูบิก ลูกบาศก์ลับสมองของฮังการี เดินกะลาของเล่นพื้นบ้านไทยให้ความสนุก ฝึกเรื่องการทรงตัว ช่วยนวดฝ่าเท้าและทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ตุ๊กตากระดาษของไทยช่วยเสริมสร้างทักษะพัฒนาการและจินตนาการ ร่วมรื่นรมย์เรียนรู้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตลอดเดือนมกราคมนี้ ณ พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวร โทร 055961218